ยังสามารถที่จะปรับระดับความสว่างได้ถึง 5 ระดับ สวัสดีครับผมอาจารย์นุบลสวิต1997 นะครับวันนี้มีโอกาสดีๆนะครับมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับในส่วนของไฟสปอตไลท์หน้ารถนะครับวันนี้อาจารย์นุขอนำเสนอนะครับไฟสปอตไลท์ยี่ห้อ ARB นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Solid Light นะครับ Intensity นะครับของ ARB นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้องใหม่นะครับซึ่งปล่อยตัวมาช่วงกลางปี 63 เนี่ยนะครับผมเป็นไฟสปอตไลท์นะครับราคาย่อมเยานะครับต้องบอกงี้ด้วยนะครับว่าเป็นราคาย่อมเยานะครับถ้าเป็นเลือดของ ARB จริงๆเนี่ยนะครับรู้นะครับว่าคุณสมบัติคุณภาพประสิทธิภาพของมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตัว Intensity ตัวใหญ่นะครับ AR36 นะครับแล้วก็ AR40 พวกนั้นจะเป็นไฟสปอตตัวใหญ่แต่ตัวนี้เป็นตัว Solid Light นะครับซึ่ง เป็นไฟที่สามารถปรับนะครับความสว่างของตัวหลอดตัวโคมไฟได้ถึง 5 ระดับนะครับในส่วนของสวิตช์ปรับระดับนะครับก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับวันนี้ผมมีโอกาสมาติด ในตัวรถด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็คือ Toyota Land Cruiser VX 80 นะครับตอนนี้ช่างก็กำลังดำเนินการนะครับ ในส่วนของการทดสอบลำแสงนะครับช่วงเย็นนะครับอาจารย์นุจะทำการทดสอบลำแสงให้ชมกันนะครับว่าตัวไฟ Solid Light นะครับมันสว่างขนาดไหนนะครับซึ่งคันก่อนหน้านี้อาจารย์นุได้ติดตัวที่เป็นตัว Intensity นะครับเป็นตัวกลมใหญ่ตัวนั้นในอีกคันหนึ่งแล้วก็อีกคันนี้เป็น Solid Light เดี๋ยวผมจะนำรถทั้งสองคันนะครับไปทดสอบลำแสงเย็นนี้นะครับผมโอเคช่วงนี้ก็ให้ช่างเขาดำเนินการติดตั้งไปก่อนนะครับโอเคครับ ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อตอนกลางคืนนะครับต้องขออภัยด้วยไม่ได้ถ่ายนะครับว่าจะพาไปทดสอบลำแสงไม่ได้ไปทดสอบนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมลอง test นะครับลำแสงตอนกลางวันให้ดูนะครับว่าลำแสงมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Intensity Solid Light นะครับของ ARB นะครับน้องใหม่ไฟแรงนะครับไฟแรงจริงๆด้วยนะครับเพราะว่าไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับระยะทางของลำแสงที่พุ่งไกลเนี่ยนะครับกิโลกว่าๆนะครับ ดวงหนึ่งนะครับทั้ง2ดวงนะครับเลยกิโลแน่นอนนะครับสำหรับลำแสงที่พุ่งออกไปนะครับตัวนี้นอกจากลำแสงที่ พุ่งไกลแล้วนะครับยังสามารถที่จะปรับระดับลำแสงไม่ใช่ระดับความสว่างได้ถึง5ระดับนะครับสำหรับตัวไฟ Intensity Solid Light น้องใหม่จาก ARB นะครับวันนี้ก็ติดตั้งอยู่ในตัว Toyota Land Cruiser VX80 นะครับผมแล้วก็ไฟเนี่ยนะครับการติดตั้งไฟผมบอกเป็นประจำนะครับ ไฟทั้ง2ดวงนะครับคนละ part คนละเบอร์นะครับต้องบอกงี้นะครับเพราะว่าบ้านเรานะครับขับรถเลนซ้ายนะครับไฟดวงขวามือเนี่ยต้องไม่พุ่งไปรบกวนรถที่สวนทางมานะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกติดให้ถูกด้านนะครับตัวนี้เป็นแบบไฟพุ่งไกลไม่กระจายนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นไฟแบบกระจายนะครับในการติดตั้งตัวนี้ไฟลำแสงตัวนี้ต้องพุ่งออกด้านข้างซ้ายมือนะครับหรือว่าด้านข้าง ตามริมถนนนะครับเพื่อ วิสัยทัศน์ในการขับขี่ในยามค่ำคืนที่ดีนะครับผม เปลี่ยนป่ากลางคืนให้เป็นป่ากลางวันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Intensity Solid Light นะครับของ ARB ผมจะพาไปดูลำแสงแล้วก็วิธีการปรับตั้ง ปรับระดับลำแสงความสว่างของไฟนะครับผมโอเคผมขออนุญาตปิดไฟครับต้องจับลำแสงนะครับโอเค ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งปิดนะครับผมเปิดต้องเทสดูก่อน เอานะครับตอนนี้ลำแสงตัวนี้ก็คือ ความสว่างในระดับหนึ่งนะครับก็คือมันก็จะเหมือนกับไฟหรี่นะครับหรือว่าไฟ daylight ตัวนี้สามารถเปิดได้นะครับเปิดในระดับหนึ่งเนี่ยวิ่งความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับไม่ไปรบกวน วิสัยทัศน์ของผู้ขับขี่ที่สวนทางกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟหน้านะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยนะครับ <coughs> ความสว่างของไฟหน้า กับตัวความสว่างของไฟ solid light เนี่ย นะครับ solid light สว่างไม่เท่าไฟหน้าเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถเปิดเป็นไฟหรี่ได้นะครับในระดับหนึ่งโอเคผมปิดไฟหน้านะครับ นะระดับ2นะครับความสว่างเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมจะทดสอบกับไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้เปิดไฟหน้า ระดับ2เนี่ยพอๆกับไฟหน้านะครับโอเคผมเพิ่มไปในระดับ3ตัวนี้ความเข้มความสว่างของแสงเพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับระดับ3นะครับเพิ่มขึ้นมาจากตัวไฟหน้ารถปกติไฟต่ำนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟสูงของหน้ารถ ไม่ต่างนะครับลำแสงก็ยัง สู้ไฟตัว solid light ไม่ได้ ในระดับ 4 ครับ ตอนนี้ก็จะสว่างขึ้น นะครับก็เดิม นะครับเป็นไงบ้างครับ ผมต้องปิดไฟหน้า ก่อนนะครับ โอเคตัวนี้ระดับ 4 นะครับ ดู 5 ครับ 5 ก็จะสว่างเพิ่มขึ้น นะครับตัวนี้ก็เป็นความสว่างของลำแสงนะครับของไฟ Intensity Solid Light นะครับ ที่สาธิตให้ดูนะครับขออนุญาตเปิดไฟนะครับขออนุญาตปิดไฟนะครับนอกจาก ลำแสงที่ความสว่างที่สามารถปรับตั้งได้ถึง5ระดับนะครับไอตัวกรอบนะครับกรอบไฟ ก็ยังสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบสีแดงนะครับก็เปลี่ยนตัวขอบตัวนี้ได้เป็นสีดำ นะครับ แล้วก็ ตัว ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ตัวนี้ ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ตัวด้านหน้านะครับตัวฟิลเตอร์ก็จะมีให้เลือกหลายสีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสี ใสนะครับสีขาวนะครับก็จะมีในส่วนของสีส้มสีดำนะครับตัวนี้ก็คือเป็น part ที่เราสามารถสั่งเพิ่มได้นะครับที่จะมาเปลี่ยนหรือว่า ตอนขับกลางวันนะครับ เราก็ใส่สีดำได้นะครับเพื่อ ไม่ให้เป็น ความผิดนะครับของไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับเราก็ใส่ตัวฟิลเตอร์ที่เป็นสีดำหรือว่าฝาครอบปิดได้นะครับตัวสีแดงตัวนี้ เปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ก็คือในส่วนของกรอบของดวงไฟนะครับที่เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับถ้าเราใส่นะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับมันก็จะออกโทนเข้มขรึมนะครับสีดำ ได้นะครับทั้งหมดก็จะมีมาในชุดนะครับ4ชิ้นพอดี นะครับมีซ้ายขวานะครับเราสังเกต นะครับมีซ้ายขวาเราต้องใส่ให้ถูกด้าน นะครับมุมมันถึงจะได้เข้าวัสดุเป็นอลูมิเนียมชุบแข็ง นะครับแล้วก็พวกสีพวกนี้นะครับเป็นสี powder coat นะครับ ทนต่อการกัดกร่อนนะครับไม่ถลอกง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผลิตภัณฑ์ของ ARB มั่นใจได้เลยว่านะครับคุณภาพสมราคาอย่างแน่นอนนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจตัวไฟ Solid Light ตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งได้แล้วนะครับที่วนสวิต1997 นะครับค่าตัวอยู่ที่ 18,000 บาทถ้วนนะครับพร้อมค่าบริการติดตั้งนะครับ 18,000 บาท ถ้วนเนี่ยนะครับมาพร้อมกับตัวสวิตช์นะครับผมมีสวิตช์ไฟ1คู่ชุดสายไฟแล้วก็ฟรีค่าบริการติดตั้งให้ด้วยนะครับสนใจนะครับก็สามารถเลือกชมนะครับเลือกซื้อได้ที่อุบลสวิต1997 นะครับศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรนะครับ อุบลสวิตตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ARB นะครับ อย่างเป็นทางการในเขตภาคอีสานนะครับสามารถติดต่อสอบถามอาจารย์นุได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 062-201-5515 062-201-5515 นะครับอาจารย์นุยินดีรับใช้รับ ให้บริการทุกท่านนะครับยินดีรับสายทุกท่านที่โทรมานะครับศูนย์บริการยนต์บนสวิตเปิดทำการทุกวันนะครับตั้งแต่2 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่อง YouTube วนสวิต1997 Channel ให้ด้วยนะครับกดแชร์เพจนะครับกดไลค์เพจกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับวันนี้ลาก่อนครับอาจารย์นุสวัสดีครับ